มื้อนี้ข้อยสิตำบักแตงสู่กิน
พอดีละเฒ่า กินกับทอดไก่
อ่ะ เอานี่ เอาพริก
นี่
ไปตำ ตำ
ใส่กระเทียมเจ้ามาไป
ตำบักแตงสู่กินเด้อมื้อนี้ ข้อยจะเป็นคนตำ แต่ว่าเจ้า
เออ
ตำพริกไป
เออ ตำแซ่บๆ พอดีล่ะ กินกับทอดไก่
คลิปใดก็มีแต่ข้อยเฮ็ดสู่กิน เขาเจ้าว่า
เอา
เจ้าก็เฮ็ดแน่ว่าซั่น
เจ้าก็เฮ็ดแซ่บเนาะ แต่ข้อยเฮ็ดข้อยว่าบ่แซ่บบาดนี้
สิบ่ยำเลย ปรุงเครื่องเลยบาด ปรุงเครื่อง
โอ้ เฮ็ดแบบนี้เลยบ่
พริกเกลือปลาแดกใส่ไป
เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดคลิปนี้เบิ่ง
คลิปใดก็มีแต่มาย่องอื้อหืออาหาอยู่ คลิปนี้เฮ็ดซะบ้าง มันรู้ไปว่าไผเป็นไผ
โอ้ย ถืกคู่แล้ว คลิปนี้ถืกคู่แล้ว เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดกินให้มันได้เด้อคลิป เดี๋ยว
เบิ่งวิธี บ่ต้องยำ
ไม่ต้องยำนะคะ ไม่ต้องยำ
ภาษา
อ้าว มา มื้อนี้แม่จ้อยสิโชว์ฝีมือ
นี่เห็นบ่เลย ละเอียดยิบเลย เป็นเส้นไผเส้นมันเลย
โอ้ งามกว่าเฮาสับเอาตัวนี้ค่ะ งามกว่าเฮาอันนี้
บ่ต้องยำปอกๆแป๊กๆ
เออ บ่ได้ยากเด้อ ตำบักแตงซื่อ
ๆ เพียงแต่ว่าเฮาซอยให้มันได้
ไม่เห็นจะยากเลยวันนี้
บ่ยากก็เฮ็ดให้กินลองเบิ่งแหน่ คลิปใดก็มีแต่ โอ้โห แซ่บ โอ้โห อยู่หั่น ซิมเบิ่ง
เอาหั่นบักนาวให้ข่อยนะ
คลิปใดเขาเจ้าก็ด่าแต่ข่อยว่าบ่เฮ็ดให้เมียเฮ็ดจักเทื่อ นาวใส่
เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง เฮ็ดเห็นแล้วเด้อ มื้อนี้แม่จ้อยโชว์ฝีมือเอง ไม่เห็นจะยากเลยค่ะ แค่ตำแตงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
เขือเทศใส่ลงไป ใส่ข้าวปุ้นนำเด้
ค่ะ
ปุ้นนี่สั่งมาจาก สปป.ลาว
บ้า คือมาไกล
เฮามาเคอรี่มาส่งมาเช้า
บ่ บ่เป็นแนวอื่นเบิดบ่ เพิ่นเฮ็ดมาจั่งใดเฒ่า
ร้านมาส่งอีหยังว่า เป็นตาบีบแตรหน้าบ้านพี่ๆ รถ เอาข้าวปุ้นมาส่งครับ จากไส จากสะหวันนะเขตว่าซั่นนะ
ชอบออกแบบไทยๆ นะคะ ใส่น้ำตาลลงไป
ซิมข้าวปุ้นจากทาง สปป.ลาวครับ
กันนะ เป็นจั่งใดมาไกล ขวางมาไกล
เขาเจ้าเอาเข้ามาเฮ็ดไป แล้วถามว่าซิมมันขนาดผ่าน อย. บ่
เอาซิมเบิ่ง คันเจ้าบ่อู้หูคือข่อยโลดเนี่ย
อู้หูอาหา
นั่น เห็นบ่
มาเข้มแท้
บ่แพ้เจ้าคือกันละว่า
เอาน้ำตาลใส่จักโลกันนะ โอ้ย เจ้านี่เข้ม
โอ้ย
เข้มบ่ปานพี่ปานน้อง เข้มโจโลเจ
ตำบักแตงซื่อ ครบเครื่องก่อนจ้า บาน
นะ
ฮะ ซ้ำเจ้าละเฒ่า มันก็บ่เลื่อนกันดอก ซ้ำนี่ก็แล้วแล้วพุ่น
ปุ้นใส่
ขวดเว้ย เอาข้าวปุ้นใส่พอดี มันจะบ่เค็ม
เดี๋ยวตำแห้งมันสิขาด มันใหญ่ มันใหญ่สี
เออ
เราเอา
เพราะรสชาติข้าวปุ้นมันดูดออกแล้ว ความไอ้ที่ว่าเจ้าเค็มหั่น มันออกมาพอดี
มันดูดออกแล้วบ่ ดูดแท้ตัวรสชาติ
โอเค แม่สอน ย่านมันจะไปไหนคะ
เดี๋ยวโคกถิ่มซะบ้าง ใจหาย
สิไปโยนให้เห็นสิบ่ได้ตำไหมคะ ไปกิน ไปกิน กับทอดไก่
เอามาเสียไปหาหมอหันอยู่ยโส
เออ